Dainichi Kohaku Nisai เต็มนะครับ 57 เซน male นะครับ ตัวนี้ก็เป็นปลา auction เหมือนกันนะครับ ตั้งแต่โทไซ แล้วก็เป็นปลาที่ประกวดในญี่ปุ่นมาแล้วนะครับ ตั้งแต่ All Japan Young Koi Show ตอนมันเป็นโทไซนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรียกว่า ชัวร์มากๆนะครับ ในเรื่องของ Quality กับ Body นะครับ ตัวนี้เป็นปลาที่ คิดว่านะครับ 65 บวกน่าเป็นจุดที่แบบ น่าเป็นปลาที่น่าทำ65 บวกแล้วกันนะครับ ด้วยสเกลนะครับ สัดส่วนลวดลายนะครับ ลงตัวนะครับ ในไซส์กลางๆเนี่ยจะเป็นปลาที่ ล่ำมากๆนะครับ ตัวนี้จะสังเกตได้ว่า มันเริ่มแบบ ตันๆแล้วนะครับ ก็คิดว่า 65 บวกจะเป็นจุดที่แบบกำลังดูสวยนะครับ ดูพอดีพอดีนะครับของปลาตัวนี้ นะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นปลาที่มีลายฉูดฉาดมากๆนะครับ เป็นลายประกวดเลยนะครับโฮกุแบบนี้ เป็นมารุเต็งนะครับ แล้วก็เป็น4ตอนใหญ่ที่มี ลูกเล่นที่แบบ ด้านข้างนะครับ เวลามอง side view ก็ สามารถเป็นลูกเล่น ที่ดีให้กับปลาได้นะ เป็นมารุโซเมะทั้งตัวเลยครับตัวนี้ ปลานี้ก็ไม่ได้เก็บรายละเอียดมา นานแล้วนะครับ เพราะว่าโดยธรรมชาติเขาแบบ เป็นแดงที่แบบโค้งอยู่แล้ว ถ้า จะประกวดก็ค่อยเก็บแล้วกันนะครับ แบบนี้ ก็ถือว่าเป็นโฮกุ ตัวผู้ที่ high quality มากๆนะครับ หน้าเขาก็ใหญ่นะครับ หน้าสวยแล้วก็มารุเต็งก็เต็มหัวเลยนะครับ ลายดีนะ ครับก็แดงแบบนี้ก็ยังไปได้อีกเยอะนะครับ แดงยังเป็น แดงแบบโคนเข้มกว่าปลายอยู่เลยนะครับ แดงแบบทาเดกอยมากๆนะครับ แล้วก็ยังมีซาชิบางจุดที่ยังพัฒนาได้นะครับ อย่างนี้คือแดงไปต่อได้นะครับ เช่นอย่างเงี้ย ไม่ต้องทำอะไรครับ ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ ก็ลูกค้าที่หาปลาแบบปั้นยังโคยโชนะ หรือเมลแบบ มาชมเมลนะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมคิดว่า65 บวกน่าสนใจนะครับ ด้วยรูปร่างลวดลายผิวพรรณนะครับ ถือว่า เป็นปลาที่น่าจะสวยพอดีพอดีครับ ตอน 65 บวก อาจจะไปถึง 80 ได้นะครับ แล้วก็เป็นปลาที่ล่ำมากๆนะครับ ทรงแบบนี้ หลังสูงมากนะครับ ดูไซส์วิวเขา หลังแบบ โก่งมาเลยนะครับ ดูรายละเอียดเขา แดงแบบ เวลาปลาแบบ แดงเป็นมารุโซเมะนะ มันทำให้ปลามันแบบ ดูสวยธรรมชาตินะครับ เป็นโค้งโค้งโค้งอย่างเงี้ย ก็ถือว่า สำหรับลูกค้าที่ประกวดนะครับ ผมว่าตัวนี้ก็ใช้งานได้เร็วนะครับ แล้วก็เป็นปลาที่ลงบ่อก็น่าจะสวยแน่ๆครับ เพราะว่าลายเขาฉูดฉาดนะ สีสันเขาดีครับ แล้วก็หน้าตา body ครับ ก็ เป็นปลาที่ ใช้ประกวดได้เลยครับ เกิดมาเพื่อประกวดนะครับตัวนี้ สีดีมากเลยครับ ลองดูชีวะเขา แดงช้ำๆครับ ก็ Dainichi Kohaku นะครับ ลูกค้าที่ หาปลาตัวผู้นะที่ไม่ได้มาที่เป็นตัวผู้ครับ แล้วแบบลงบ่อแล้วสวย ครับตัวนี้ก็เป็นมารุเต็งนะ สีดีๆนะครับ รูปร่างดีๆครับ ลุยได้เต็มที่เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ